สวัสดีครับ GARAGEsociety ครับ สำหรับใน EP นี้จะมาแนะนำเพื่อนๆสมาชิก กรณีที่ใช้รถ Hyundai Staria นะครับ แล้วเจอปัญหาว่า ไฟเตือนลมยางโชว์หน้าปัด TPMS นะครับ หลายๆท่านก็อาจจะแก้ไขโดยการลดลมยาง แล้วก็เติมเข้าไปใหม่ แล้วก็ทำการวิ่ง ในบางครั้งไฟที่โชว์หน้าปัดก็อาจจะหาย และในบางครั้งก็อาจจะติดโชว์ขึ้นมาใหม่อีกนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่มีปัญหานี้กรณีที่แก้ไขไม่หาย จริงๆแล้วที่ศูนย์บริการจะมีเครื่องมือเป็น GDS Mobile นะครับ เชื่อมต่อเข้ากับ โมดูลของระบบ TPMS ของรถ Hyundai Staria นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือ Reset สำหรับ Reset TPMS ของตัวรถนะครับ ในกรณีที่ ไฟโชว์เซ็นเซอร์ลมยางหน้าปัดนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถ Hyundai Staria ถ้าแก้ไขเบื้องต้นแล้วโดยการลดลมยางแล้วเติมเข้าไปใหม่ แล้ววิ่งแล้วอาการยังไม่หาย หรือมีการเปลี่ยนยางรถยนต์ แล้วมีการไฟโชว์ TPMS ที่หน้าปัด ก็ให้เข้าศูนย์บริการทำการรีเซ็ตได้นะครับ เครื่องมือตัวนี้จะทำการรีเซ็ตแล้ว อาการนี้จะหาย 100% นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับผู้ที่ใช้รถ Hyundai Staria ว่ายังมีเครื่องมือที่สามารถรีเซ็ตได้จบปัญหานี้นะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้า วันนี้สวัสดีครับ